เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเรื่องของการสลายขั้วเนี่ยมันต้องมองให้ครบองค์ประกอบทั้งหมดด้วยว่าใครได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่ใช่ลุงโทนี่คนเดียว
ครับ เราจะต่อสายไปที่ดร.ธนพรศรียากูล
ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย ถอดสมการ
จะหยิบยืมมุมมองของดร.ธนพร มาช่วยถอดรหัส3สมการ22สิงหาสมการที่1ทักษิณกลับบ้าน สมการที่2ตัดสินคดีโรงพักสุเทพจะรอดไหมสมการที่3โหวตนายกเศรษฐาจะผ่านไหม
หรือเขาจะเปลี่ยนตัวก่อนไปกันที่นะคะดร.ธนพรศรียากูลนะคะสวัสดีค่ะ
ไปกันที่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
อาจารย์ ถอด
ครับ
3สมการ22สิงหาทักษิณกลับบ้านตัดสินคดีโรงพักโหวตนายกเชิญ
ครับ
ยังไงคะ 3สมการนี้ถอดรหัส
ครับ ครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยท่านสมชายแสวงการเนี่ยท่านก็ยื่นคำขาดแล้วนะครับ ท่านพูดตรงๆเลยว่าสวเนี่ยนะครับเห็นว่าระบบพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นไปตามครรลองแต่สวเขาเกี่ยงเรื่องแคนดิเดต นะครับแล้วคุณสมชายท่านก็พูดเองว่าถ้ายังเสนอคุณเศรษฐามาเนี่ยแปลเป็นไทยง่ายๆว่าไม่ผ่าน
ครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พรรคเพื่อไทยก็ยังมีเวลาครับก็จะตัดสินใจอย่างไรก็รีบตัดสินใจ นะครับแต่ผมเรียนย้ำนะครับว่าพรรคเพื่อไทยมีโอกาสครั้งเดียวนะครับอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับถ้าไม่ใช่ชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกขั้วหนึ่งขึ้นมาจัดรัฐบาลแทนทันที
ครับ ครับ ครับ
นะครับส่วนจะเป็นใครเป็น
มีโอกาสครั้งเดียวเหรอ
ครับส่วน
เขายังมีแคน
ทำไมมี
ใครจะ
ดิเดตอื่นอีกอ่ะ
โอกาสครั้งเดียวล่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมมีโอกาสครั้งเดียวก็ในเมื่อเขามีตั้ง3แคนดิเดต
ทำไมถึงจะสับขั้วไปเลยล่ะ
ก็ในทางการเมืองพรรคก้าวไกลก็ได้โอกาสหนึ่งครั้ง
ในทางการเมือง ในทางการเมือง
นะครับหนึ่งครั้ง
อ๋อเพื่อไทยก็ได้โอกาส1ครั้งเช่นกัน
ในทางการเมืองเนี่ยครับขั้วที่ไม่เอาคสช.เดิมเนี่ยก้าวไกลได้โอกาสไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อไทยก็ได้โอกาสเท่ากับก้าวไกลนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่ท่านเสรีพูดเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ต้องอธิบายความแล้วเพราะว่าผมพูดเรื่องนี้มานานแล้วพูดก่อนใครด้วยพี่ดนัยก็ทราบ
ครับ ครับ
นะครับว่าสวเขาไม่เอาคุณเศรษฐาจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้ผมแถมให้นะครับวันก่อนคุณชูวิทย์ไปยื่นกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
เราลองคิดดูว่าถ้าเรื่องนี้ตำรวจนะครับสืบแล้วมีความผิดนะครับไปดำเนินคดีกับนายกเศรษฐาตอนเป็นนายกรัฐมนตรีน่ะดูไม่จืดขนาดไหนก็คิดกันเอาเอง
ครับ
นะครับ
โอเค
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเรียนนะครับว่ากรณีนะครับคุณทักษิณกลับมาเนี่ยหลายท่านเนี่ยอาจจะมองเฉพาะตัวทักษิณ
ครับ ครับ
นะครับแต่ต้องมองให้ครบระบบครับว่าในการกลับมารับโทษเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับในช่วง
ครับ
จะสลายสีเสื้อกันเนี่ยนะครับความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ได้มีคนติดคุกคนเดียว
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าทุกสีเสื้อนะครับมีคนโดนหางเลขกันบานตะเกียงเลยนะครับทุกฝ่าย
ครับ ครับ
นะครับแล้วการที่ลุงโทนี่กลับมานะครับถ้าจะต้องมีการอำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะได้เห็นกรณีของคุณสุเทพแล้วแหละนะครับ
ครับ
ถ้าต้องมีการอำนวยความสะดวกกันเนี่ยก็แปลว่าไม่ใช่ลุงโทนี่คนเดียวจะได้รับการอำนวยความสะดวก
ครับ
นะครับนั่นมันแปลเพราะว่าไอ้นั่นมันคือการเลือกปฏิบัติ
ครับ
นะครับแต่มันหมายความว่าถ้าอำนวยความสะดวกให้ลุงโทนี่นะครับก็แปลว่าแกนนำคนอื่นที่จะโดนคดีต่างกรรมต่างวาระกันเนี่ยนะครับก็อยู่ในข่ายที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกเหมารวมกันด้วย
ต้องได้ด้วย
แน่นอนครับแล้วผมเรียนนะครับว่าวันนี้ทุกคนน่ะไม่อยากติดคุก
ครับ
นะครับผมคนนึงแหละกล้าพูดเลยว่าอย่าไปเชื่อเลยครับที่บอกว่าพร้อมติดคุกติดคุกอ่ะพอถึงเวลาจริงไม่อยากติดคุกสักคนอ่ะ
อืม
นะครับอยากจะมีมาตรการทางกฎหมายเพื่อมาไม่อยากใช้คำว่านิรโทษกรรมนะครับเพื่อมาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับอำนวยความสะดวกให้ติดสั้นๆหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอีเวนต์หนึ่งซึ่งพรุ่งนี้ต้องจับตามองนะครับก็คืออีเวนต์ของคุณสุเทพนี่แหละ
ครับ ไอ้ค
นะครับ
อืมคดี
ดี
ครับ
โรงพักสาว
โรงพักคดีโรงพัก
ใช่ครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าก่อนคุณสุเทพนะครับยังมีแกนนำอีกหลายคนนะครับทั้งคุณบุญทรงนะครับทั้งใครอีกฮะคุณวัฒนาเมืองสุข แล้วนายกยิ่งลักษณ์ก็น้องสาวนายกทักษิณนะครับก็ยังติดคดีอยู่
ครับ
นะครับอีกปีกหนึ่งก็ลุงลังไปหมดเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับไม่ใช่คุณสุเทพคนเดียวอีกหลายสิบคน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเรื่องของการสลายขั้วเนี่ยมันต้องมองให้ครบองค์ประกอบทั้งหมดด้วยว่าใครได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่ใช่ลุงโทนี่คนเดียว
ครับ ครับ
นะครับ คราวนี้การที่ลุงโทนี่มาเนี่ยมันก็เป็นสารตั้งต้นที่ดีนะครับ
อืมอืม
เรื่องเป็นตัวประกันน่ะเป็นแน่ๆเพราะผมคิดว่าผมได้พูดเรื่องนี้กับเจาะลึกทั่วไทยก่อนใครเลย
ครับ
นะครับเป็นแน่ๆนะครับแล้ววันนี้นะครับถ้าเป็นคุณสุเทพมานะครับแล้วก็คดีความอื่นที่ยังคาโลคาศาลกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วออกมา
ครับ
การดำเนินการใดๆของรัฐบาลหน้าเนี่ยนะครับโดยอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับมันก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องถูกกล่าวหาว่าทำเพื่อพ่อคนเดียว
ครับ ครับ
นึกออกใช่ไหมครับ
ใช่
ครับทุกสีเสื้อฝ่ายสลายสีกันหมดนะครับ
โอเค
คำว่าสลายสีไม่ได้สลายสีเฉพาะทางการเมืองนะครับหมายถึงสลายสีกันในเรื่องคดีความด้วยครับ
ครับ โอเคถ้าได้ก็ได้หมด
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็ไม่ได้ทั้งหมดว่ากันอย่างนั้นเถอะสรุปก็คือ
ครับ ถูกต้องครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมันถูกดีไซน์อยู่แล้วครับว่าถ้าได้มันต้องได้ทั้งหมดเพราะไม่มีใครอยากติดคุกนานครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ค่ะเข้าใจได้ค่ะ
สรุปก็คือสมการ 22 สิงหาประเด็นที่จะต้องโฟกัสเป็นพิเศษก็คือ
ครับ ครับ
ผลของคดีโรงพักเฉาจะจบอย่างไร จะมีการกลับคำตัดสินแล้วคุณสุเทพจะต้องเดินเข้าคุกเช่นเดียวกันกับคุณทักษิณเมื่อกลับบ้านก็ต้องเดินเข้าคุกหรือไม่เผลอๆจะไปอยู่ในคุกเดียวกันด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ ครับ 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 ครับแล้วเราอย่าลืมนะครับพี่ถ้าสมมุตินะครับคุณสุเทพนะครับจะต้องไปติดคุกอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ พรรคที่จะไม่ค้านเลยในเรื่องอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ชัดเจน
ค่ะ
ครับเพราะอะไรฮะ
ชัดเจน
อ่า
เพราะว่าจริงๆพรรคที่เกลียดระบอบทักษิณมาตั้งนานแล้วเนี่ยคือรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
อืม
นะครับแล้วถ้าวันนี้ผู้นำทางจิตวิญญาณของรวมไทยสร้างชาติอยู่ในสภาพเดียวกับลุงโทนี่เนี่ย นะครับไอ้เรื่องสลายเนี่ยนะครับมันก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับ
ครับ แล้วใครจะค้านล่ะ
เออ
ถูกครับ
ชัดเจน
แล้วใครจะค้านนะฮะก็ในเมื่อทุกคนก็ได้ประโยชน์หมดไม่ต้องติดคุกนะครับใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่มี ได้ประโยชน์ร่วมกัน
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ มันเกิด
คุณหัก
คุณูปการกับสังคมไหมครับ
เออ
เป็นจังหวะในการที่จะ พูดกันง่ายๆนะเสมือนเป็นการอภัยโทษหรือนิรโทษไกลๆทุกสีเสื้อ
ครับ
ทุกกลุ่มเลย
มันจะได้ reset มันจะได้กลับมานับหนึ่งกันใหม่ทุกฝ่าย
อืม
คือวันนี้เนี่ย
ดีไหม
ถ้าเราเข้าใจคำว่า รัฐพันลึกนะครับเราก็จะเข้าใจว่าวันนี้ศัตรูร่วมของรัฐพันลึกเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดแบบพรรคก้าวไกล
ครับ
นะครับยังไงเสียเนี่ยนะครับวันนี้กลุ่มที่เหลืออยู่นะครับที่ไม่ใช่ก้าวไกลเนี่ยก็ต้องร่วมกันต่อต้านการเปลี่ยนแปลงลักษณะแบบนี้ดังนั้นอะไรเป็นจุดร่วมนะครับที่ร่วมกันได้นะครับโดยเริ่มจากการสลายขั้วทางการเมืองสลายขั้วทาง
ครับ
คดีต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่รัฐพันลึกเขาต้องดำเนินการอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะนั้น
อืม
อืม
นี่คือทิศทางหลักนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าถ้าวันนี้ใครฟังคุณสมชายพูดเมื่อตอนเช้าเนี่ย
อืม
กับพี่ดนัยเนี่ยผมคิดว่าเคลียร์
อืม
นะครับไม่
อืม
อืม
ต้องถามคนอื่นเลยนะครับว่าพรุ่งนี้สวคิดยังไงเพราะเมื่อกี้คุณสมชายพูดนะชัดเจนเลยว่า
อืมอืม อืม อืม
โหวตไม่ผ่านเพราะว่าแกบอกว่ามันมีอยู่4ข้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว1ใน4ข้อเนี่ยคือเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายก
ครับ
อืม
อืม
นะครับแล้วแกก็พูดตรงๆว่าถ้าเกิดเสนอคุณเศรษฐามาก็มันก็จะไม่ผ่าน
อืมแกบอก 50 50
อืม
แต่แกยังไม่ได้พูดว่ามันจะไหลไปอีกขั้วหนึ่งอ่ะแต่แกก็ยังให้โอกาสว่าอ้าวยังพรรคเพื่อไทยยังเหลืออีก2คนนะครับแต่เอาแปลเป็นไทยก็คือว่าถ้าเสนอคุณเศรษฐาเนี่ยมันจะไม่ผ่าน
โอเคโอเค
ครับ
และในทางการเมืองมันมีไฟบังคับแต่ละพรรคมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับพี่แล้วเรื่องแบบนี้นะครับ
ดังนั้นเพื่อไทยต้องคิดให้หนัก
อืมวันนี้แหละ
ต้องคิดให้หนักครับเพราะว่า อย่าไปคิดว่าจะได้รับโอกาสรอบที่2รอบที่3นะครับเพราะว่าเกมการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตลอด
โอเคได้ครับ
นะครับครับผม
ได้ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะดร.
ครับผมครับสวัสดีครับพี่นายครับคุณ
ธนพรศรียากูลค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อมรรัตน์ครับ
ผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายอ่ะเดี๋ยวรอดูวันนี้จะรู้คำตอบพรุ่งนี้จะรู้คำตอบความชัดเจน เดี๋ยวก็รู้
ดูกันวันนี้ก่อน
ดูวันนี้ช็อตวันนี้ก่อนจะบอกเล่าเรื่องราวได้ก่อนไปช็อตพรุ่งนี้
ผมว่าวันนี้นะ ผมว่าวันนี้ดูแค่2อย่างก็พอ
ค่ะเพื่อไทยยังยืนยันเสนอชื่อ
วันนี้นะ อย่างแรก
เขาแถลงข่าวกันไหม 11 พรรค
ดูว่า11พรรค314เสียงเขาจะจูงมือกัน ออกมาแถลงข่าวพร้อมกันไหม
แล้วถ้าลุงป้อมไม่มาส่งคนอื่นมาจะคิดเยอะไหม
ส่งระดับเลขาธิการพรรคกล้อมแกล้ม
ได้ไหมจะคิดเยอะอีกไหม
ส่งระดับเลขาธิการพรรคมากล้อมแกล้มโอเค
โอเคนะไม่คิดเยอะนะ
แต่ถ้าส่งไผ่ลิกมาตัวใครตัวมัน
<laughs> ไม่หรอก แล้วช็อตต่อไป
อย่างที่สอง ที่จะต้องรอดูก็คือการยืนยันอีกครั้ง เรื่องแคนดิเดตนายกที่จะเสนอวันที่ 22 เพราะผมเชื่อว่าในการออกมาแถลงเป็นทางการของ 11 พรรคนะพร้อมๆกันนะ
ทุกอย่างต้องชัดแล้ว
มันจะต้องชัดทุกอย่างรวมถึงตัวแคนดิเดตนายก
โดยเฉพาะแคนดิเดต ใช่ว่ายังยืนยันเป็นเศรษฐาไหม
นักข่าวซักแน่ในนาม 11 พรรค
เขาต้องคุยก่อนจบ
โอเคกับชื่อนี้ไหม
เขาต้องคุย
หรือจะเปลี่ยนชื่อนาทีสุดท้ายตอนเย็นวันนี้ หรือวันนี้จะไม่มีแถลงถ้าวันนี้ 11 พรรคไม่ออกมาแถลง
โอ้ไม่มีแถลงนี่คิดเยอะเลยนะ
ผมคิดว่าคืนนี้นอนไม่หลับกันทั้งประเทศเอางี้ดีกว่า
พลิกเกมนะพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแผนทุกอย่างนะสมการอาจจะไม่เดินตามนี้นะ
และรวมถึงชื่อเศรษฐาก็ไม่นิ่งด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะ
สมการจะไม่นิ่งนะ
เอา
รอติดตามแล้วกันวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะเป็นช็อตสำคัญทางการเมือง